คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ปตท.เดินหน้าโครงการลมหายใจเพื่อเมืองปลูกต้นไม้หนึ่งแสนต้นสร้างพื้นที่สีเขียวให้กรุงเทพมหานครค่ะปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นประเด็นที่สังคมโลกและประเทศไทยของเรานะคะให้ความสำคัญและผลจากภาวะดังกล่าวก็ก่อให้เกิดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นมลภาวะ
อืม
ฝุ่นละอองขนาดเล็กบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะในฐานะองค์กรด้านพลังงานของประเทศได้ดำเนินโครงการลมหายใจเพื่อเมืองเริ่มจากการสนับสนุนเป้าหมายของกรุงเทพมหานครในการปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้นโดยปตท.ค่ะเขาก็จะร่วมปลูกต้นไม้หนึ่งแสนต้นในพื้นที่ของปตท.และพื้นที่ของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นไม้ยืนต้นไม้พุ่มอายุยาวแล้วก็ไม้เถานะคะ
ค่ะ
ไม้เถาเนี่ยเขาเลือกไม้ที่มีเนื้อไม้เป็นพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
อืม
อาทิต้นประดู่ป่าต้นรวงผึ้งต้นไทรย้อยใบแหลมเพื่อนะคะที่จะได้มาปลูกแล้วก็นำร่องพัฒนาพื้นที่บริเวณถนนกำแพงเพชรหกซึ่งเป็นพื้นที่ของปตท.นะคะที่จะพัฒนาใช้ประโยชน์และมุ่งให้เกิดพื้นที่สีเขียวควบคู่กันต่อไปในอนาคตด้วยสอดคล้องกับนโยบายการเชื่อมโยงกับพื้นที่สีเขียวของกทม.ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็กักฝุ่นและมลพิษรวมทั้งยังเป็นการช่วยลดอุณหภูมิรอบพื้นที่ปลูกให้มีความร่มเงาร่มรื่นนะคะแล้วก็เพิ่มความน่าอยู่ให้กับสังคมเมืองอีกด้วยค่ะ